อะไรอยู่อ่ะ
หมูจัง แต่ตีบวกแปด
ว้า
ถ้าตีติดขายได้หลักแสน
แล้วตอนนี้ขายได้เท่าไหร่
ตอนนี้ขายไม่ได้เลย
เอาเหรอ
ขายต้องเป็นบวกแปดแต่โอกาสติดยากอยู่ ไม่ติดก็เข้าใจแต่อยากลองดวงพี่
เดี๋ยวมันต้องมีสูตรมันต้องมีสูตรแล้วจะรู้ได้ไงติดหรือไม่ติดอ่ะ
พี่เถอะ ผมก็ มันก็จะเด้งขึ้นเลย
มันจะเด้งเลยเหรอ
เออหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเหรอ
พี่แบมอะไร
ติดเหรอติดบวกแปด
ติดเหรอ คืออะไรอ่ะ
ติดบวกแปด
อุ้ยพี่
ติดบวกแปด
Moment สุดๆขอถ่ายมาเถอะ
ติดบวกแปด
เลิศอ่ะ
ติดป้านี่ก็ดี
สอง
เอาอีกแล้ว
สอง
ไอ้นี่ก็ติดเหรอ
คนรู้หมดแล้ว
ไอ้บ้า
มันแพงมากเลยเหรอ
จริงเหรองั้นมือนี้เปรมเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยขนลุกจริงด้วยเฮ้ยขนลุกเฮ้ยหมุนขนลุกอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ดีนะถ่ายไว้อ่ะ เลิศอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะได้แล้ว
เฮ้ยร้องไห้เลยอ่ะ
สุ่มนักฟุตบอล
อะไรนะ
สุ่มสุ่มเกม
ติดเหรอ
ตี
เกม
มันติดยากเห
บวกเหรอ
ใช่ใช่แล้วได้บวกแปด
รอ
ได้เท่าไหร่ จริงเหรอ
เกมบอลอะไรสักอย่างที่เปรมบอกปะ
สามแสนที่เฟรมบอกสามแสน
เฮ้ยสามแสนเลยเหรอ
ไม่ก็สองแสนกันอยู่นี่
เฮ้ย
แสนนึง
อ๋อ บุญบุญ
เอาไปเล่นอย่าไปขาย
ร้านหนึ่งบอกให้ขายไม่ยอมขายเลยเฮ้ยดีดีตกใจ
เลิศอ่ะดีใจจริงเนี่ย
ติดเทรนด์ทวิตแน่นอนดาวลงแบบนี้ติดเทรนด์ทวิตแน่นอน
ทำไมมันหายากเหรอมันมีกี่ตัวเนี่ย
อะไร
มีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวในเซิร์ฟเหรอ
ตัวเดียว
จริงไหมเนี่ย
จริงพี่คนลุกอ่ะพี่
ตัวเดียวในเซิร์ฟเหรอ
เฮ้ยพี่บุญมา
คือเตรียมเลยผ้าสามสีเจ็ดสีก็ผูกพี่บุญเอา
คนลุกอ่ะ
ก็คือโดดลงไปตรงนี้เลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะมันติดจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย
จริง.